สวัสดีครับ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยในวิชาวิทยาการคำนวณสองวสามสองหนึ่งแปดหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นอยู่กับเรื่องฐานข้อมูลกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ อาตารางสัมพันธ์นะครับผมหรือระบบจัดการฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์นะครับผม Relational Database Management System นะครับ อาร์ ดี บี เอ็ม เอส นะครับ ก็คือใน Database ของเรานะครับผมก็เปรียบเสมือนกับแฟ้มเนาะที่ผมเคยพูดไว้นะครับผมแล้วก็ตารางเปรียบเสมือนกับไส้แฟ้ม ซึ่งแฟ้มแฟ้มหนึ่งนะครับ สามารถมีไส้แฟ้มได้หลายแฟ้มนะครับ ก็คือ Database หนึ่งอันก็สามารถมีตารางได้หลายตารางนะครับ ซึ่งแต่ละตารางเนี่ยเราต้องมีการออกแบบนะครับผมให้มีการเชื่อมกันนะครับผมสามารถดึงข้อมูลได้ง่ายนะครับผมตัวนี้เราเรียกเป็นข้อมูลเชิงสัมพันธ์กันนะครับ แล้วก็ ในส่วนของการลดความซ้ำซ้อนของการเก็บข้อมูลนะครับ จะเป็นยังไงเรามาดูกัน ตัวนี้จะมีอยู่ สาม ตารางเนาะซึ่งมีตาราง student course แล้วก็ take course นะครับ ซึ่ง สาม ตารางนี้นะครับ ตาราง student ก็จะมีข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนเนาะก็มี ไอ ดี มี name มี phone มีวันเกิดเนาะ ดี บี ดี โอ บี นะครับ ส่วนคอร์สก็มีรายละเอียดต่างๆของคอร์สของคลาสเรียนนะครับ ส่วน take course ก็เหมือนกับตารางในการลงทะเบียนเรียนเนาะก็มี ข้อมูลของนักเรียนแล้วก็ข้อมูลของคลาสเรียนนั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่า ตรงตาราง take course นะครับ ข้อมูลนะครับจะซ้ำกันกับข้อมูลของ student แล้วก็ข้อมูลของ course นะครับผม ซึ่งตัวนี้ ถ้าข้อมูลน้อยๆก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่พอข้อมูลมีเยอะๆนะครับ ก็อาจทำให้ Database หรือฐานข้อมูลของเราเนี่ย ใช้ความจำไปเยอะอาจจะทำให้การช้าความหน่วงอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่ง เขาก็ไม่แนะนำให้สร้างนะครับผม Database ที่มี ความซ้ำซ้อนข้อมูลที่คล้ายๆกันนะครับประมาณนี้ ซึ่งก็เป็นทางออกให้เราทำแบบการลดความซ้ำซ้อนนะครับผม ถ้าเราดูนะครับตาราง Take Course แบบใหม่ ก็จะมีแค่ ไอ ดี นักเรียนแล้วก็ Class ไอ ดี นะครับ ซึ่งก็ลดความซ้ำซ้อนพวก name phone วันเกิด title class number ได้นะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับ โปรแกรมเมอร์นะหรือ dev developer นักพัฒนานะครับผมเขาจะใช้กันนะครับเพื่อ อย่างเช่นเรามี ไอ ดี เรามี class ไอ ดี เราสามารถไปดึงข้อมูลนะครับผมในตาราง student โดยใช้ ไอ ดี ของนักเรียนได้ หรือ ดึงข้อมูล อของคลาสต่างๆ ในตารางที่ชื่อว่า course ได้โดยใช้ class ไอ ดี นั่นเองนะครับ ตัวนี้ใน Database ของเรานะครับผมก็สร้างมา สาม Database นะครับตัวซ้ายนะครับผมจะเป็น student นะครับตารางที่ชื่อว่า student เนาะส่วนตรงกลางชื่อว่า student course นะครับ ส่วนขวาสุดเลยชื่อว่า course นั่นเองนะครับผม ซึ่งจะเห็นได้ว่าเจ้าตัว student ไอ ดี เนี่ยก็จะเชื่อมกันกับ student ไอ ดี ของตารางที่ชื่อว่า student นะครับ class ไอ ดี ก็จะเชื่อมอยู่กับ class ไอ ดี ของตารางที่ชื่อว่า course นะครับเมื่อเราเขียนโปรแกรมแล้วเขียนโปรแกรมด้านด้านบนเลยนะครับผม เราสามารถดึงข้อมูลมาได้เนาะ เช่นมี student ไอ ดี ก็ดึง student name มาด้วยนะครับผม class ไอ ดี ก็ดึง title แล้วก็ class num มาด้วยนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองไปอธิบายโค้ดกันก่อน แล้วค่อยมาเขียนโค้ดก็แล้วกันนะครับอ่า select select ก็ตามตัวเลยเนาะก็คือเลือกเลือกคอลัมน์มา ซึ่งตัวนี้จะมีตัวย่อ S แล้วก็ C มาแต่จะเป็นยังไงนะครับผม S ก็คือผมย่อมาจากตารางที่ชื่อว่า student นะครับ S จุด student ไอ ดี ก็คือให้แสดงคอลัมน์ student ไอ ดี จากตาราง student นะครับ S dot student name ก็คือให้เอาข้อมูลใน student name จากตาราง student มานะครับ ส่วน C จุดก็มาจากตารางชื่อว่า course นะครับ ให้เอาคอลัมน์ class ไอ ดี จากตาราง course มานะครับ title num เหมือนกันเลย มาจากตาราง course นั่นเองนะครับ แล้วบรรทัดต่อมา from student นะก็คือมาจากตาราง student โดยใช้ชื่อย่อว่า S นะ S แทนตาราง student นะ เหมือนแถวด้านบนที่เราพูดไปนะครับ join ตัวนี้คืออคำสั่งที่ใช้เชื่อมสัมพันธ์กันของตารางตารางกันนะครับ join student course ก็คือตารางตรงกลางใช่ไหมที่เราพูดถึง โดย student course ให้ชื่อย่อว่า sc นะเชื่อมต่อกับเชื่อมต่อกันนะครับเชื่อมต่ออันนี้คือเชื่อมต่อกันนะ โดยที่ S S ก็คือตาราง student นะตาราง student student ไอ ดี ของตารางขออภัยครับ student ไอ ดี ของตาราง student ต้องเท่ากับ student ไอ ดี ในตาราง student course นะครับ ตัวด้านล่างเหมือนกันเลยนะครับ จอยกันโดยที่ตาราง course นะครับ เป็น C นะฮะ เป็น C เชื่อมกันในกรณีที่ class ไอ ดี ในตาราง student course ต้องเท่ากับ class ไอ ดี ในตาราง course ด้วยพูดแบบนี้อาจจะงง <laughs> เดี๋ยวเรามาลองเขียนโปรแกรมกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตก๊อปโค้ดไปก่อนนะก๊อปโค้ดไปก่อน คัดลอกไว้นะครับ ขั้นตอนในการเขียนโปรแกรมนะครับ เราก็เปิด XAMPP มาได้เลยครับ เปิด XAMPP มาปึ๊บอย่างนี้นะ Start Apache แล้วก็ Start MySQL นะครับ เข้าไปครับ จากนั้นทำไงต่อ จากนั้นกด Admin ครับผม ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งผมได้สร้าง Database ไปแล้ว ที่เราเรียนกันนะครับ เราจะมีแค่ตารางที่ชื่อว่า student นะครับ ที่จะมี student ไอ ดี student name student surname แล้วก็ student number นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะลองทำนะครับ ให้เพิ่มตารางมา สอง ตาราง ตารางแรกชื่อตาราง course นะครับ จะมี class ไอ ดี class title แล้วก็ class number นะครับ ส่วนอีกตารางหนึ่งชื่อว่าตาราง student course ก็คือตารางที่ใช้ลงทะเบียนเรียนเนาะข้อมูลลงทะเบียนเรียนก็จะมี student ไอ ดี แล้วก็ class ไอ ดี นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ข้อมูลมันออยู่ส่วนของใครของมันนะครับ ที่มี student course เป็นตัวเชื่อม ถ้าเราจะเขียนคำสั่ง เอส คิว แอล ให้ไปกดที่เมนู เอส คิว แอล ครับ โดยคำสั่งที่เราคัดลอกมานะครับ ก็อย่างที่บอกไปแล้วเนาะ student ไอ ดี student name นะครับ class ไอ ดี class title แล้วก็ class name นะครับ ทีนี้อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึง เหมือนอ่าคอลัมน์จะผิดนิดนึงนะครับ นี่ course title class title เนาะทีนี้เราก็มาเปลี่ยนนิดนึง class title ตัวนี้ผิดนะ c จุดต้องมีคำว่า class ด้วย C L A S นี่ class title นะครับ ตัวนี้ก็จะดึงข้อมูล student ไอ ดี จากตาราง student นะครับ student name จากตาราง student มาแสดง class ไอ ดี จากตาราง course มาแสดง course title จากตาราง course มาแสดง แล้วก็ class number จากตาราง course มาแสดงครับ เดี๋ยวเราลองรันผลนะครับว่าจะได้ไหมโอ้นี่ได้แล้ว เห็นไหม ก็คือการเอาข้อมูลทั้ง สาม ตารางมาแสดงนะ โดยใช้คำสั่ง เอส คิว แอล นะครับ จะได้ว่ามีทั้งข้อมูล student ไอ ดี student name class ไอ ดี class title class number มาแสดงนะครับ เดี๋ยวเรา copy ไว้ ซึ่งนะครับ ถ้าเราเปิดแค่แต่ละตารางเนาะ course ตาราง course ก็จะมีแค่ข้อมูลของ class ต่างๆนะครับ ตาราง student ก็จะมีแค่ ข้อมูลของ student ต่างๆนะครับ ส่วนตาราง student course ก็จะมีแค่ ไอ ดี เฉยๆนะครับผม ซึ่งวิธีการที่เราสามารถนำข้อมูลทั้ง สาม ตารางมาแสดงพร้อมกันได้นะครับผม ต้องใช้คำสั่ง เอส คิว แอล นะครับผมในตัวเชื่อมเนาะ นี่ตัวนี้ก็เป็นคำสั่งนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมทำไปเบื้องต้นก็จะมีแค่ student มาแค่ สอง ตัวใช่ไหม ทีนี้เราลองมาเพิ่มกันอีกนิดนึง อย่างเช่น s จุด student surname มาด้วยสิอ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ s จุด student number มาด้วย นี่ ทีนี้ก็จะได้ข้อมูลครบทั้ง สาม ตารางแล้ว ทีนี้เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ กด go ได้เลยนี่เห็นไหมมาครบหมดเลย มีข้อมูลนักเรียนตัวนี้คือตาราง student นะครับ แล้วก็ตารางคอร์สมี class ไอ ดี class title แล้วก็ class num มาหมดเลยนะครับ ส่วนตาราง student course ก็ข้อมูลซ้ำกันเนาะก็จะประมาณนี้นะครับผม ซึ่งวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไลด์กันต่อได้เลยนะครับ นี่นะครับ จากข้อมูลที่เราแสดงไปก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนกิจกรรมท้ายบทเรียนก็คือให้นักเรียนสร้างตารางเหมือนผมเลย สร้างตารางคอร์สขึ้นมาเนาะเพราะว่าเรามีตาราง student อยู่แล้ว จากนั้นก็สร้างตาราง student course นะครับผมจากนั้นก็เพิ่มข้อมูลในตารางให้ครบถ้วนสมบูรณ์ จากนั้นทำการเขียนคำสั่งจอยโดยใช้คำสั่ง เอส คิว แอล นะครับ การจอยตารางเนาะโดยใช้คำสั่ง เอส คิว แอล ตามตัวอย่างนะครับผมเพื่อให้โชว์ข้อมูลทั้งหมดนั่นเองนะครับ ส่วนสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณหนังสือเรียนวิชาวิทยาการคำนวณ ม .ห้า นะครับของอักษรเจริญพัฒน์ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ